อืมปลากระโดดดองดองอ้าวมีหอดอีปูป่ะนี่ ฟังเสียงครับฟังเสียง โอ้ คุณนะครับ แต่ละหลังบ่ธรรมดาครับ สวัสดีตอนเช้าครับเมื่อนี้เช้าวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ มายามมุงดักกุ้งฝอยครับพี่น้อง ขังเพิงกุยสะดืออีสานครับ เจ็ดหลังแรกก็จะเป็นมุงไม้ครับตัดแต่ง รูมุงช่องมุงเรียบร้อยครับให้กว้างเปิดให้กว้างก็เดิมครับ มายามกันเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับเพื่อบ่พลาดโอกาสคลิปต่อไปครับผม โอ้โห หลังแรกครับพี่น้อง สวดซาดสวดซาด ตัดแต่งมุงเรียบร้อย นี่แหละครับความหมัน โคนา กุ้งทั้งนั้นเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ คักขนาดครับ เออสินะแม่เอาหลังแรก โอ้มุงไม่คือขาดเนาะบัดนี้พี่น้อง มันถือปาดอันต่ำขาดซะบ่นี่ครับนี่ ไปแก้ไขไปปรับไปแต่งเลยครับไปเย็บแล้วล่ะ โอ้ถือว่าโอเคครับเดี๋ยวเลยหลังแรกนี่ หาเต็มก้นมุ้งครับ โอ้ กระดอกกระเดือครับพี่น้อง คนนะ เบื้องหลังที่สองครับ ฟังเสียงครับฟังเสียง สวดโอ้มีปลาสองสามโตเข้ามาในมุ้งน้ำครับ อืม นะ เข้าท่าครับเข้าท่า โอ้หลังที่สองก็ใช่ย่อยครับ เป็นกอบเป็นกำครับผม โอ้ยเงียเหลือน้อยเดียวนะครับหมดเลย เงียเห็ดใหม่ๆครับ ใหม่ๆเลย ทำร่วมหัวหารลูกปลาดุกสองอย่างครับพี่น้อง ผลนะผลงาน โอ้ธรรมดาครับพี่น้องเอ้ยนะ สุดยอดครับสุดยอด หลังที่สามครับ ยังอยู่ในหมดมุงไม้อยู่เลย โอ้ย ผลนะพี่น้องเอ้ย โอ้ คักขนาดครับ อือหือ นี่ โอ้ได้ตำแจวครับหลังนี้ หลังนี้เป็นไงครับ ฟังเสียงครับฟังเสียง โอ้ ปลาไหมเขามุ่งบักหลายครับ โอ้ เต้นดุ้งดุ้งดุ้งดิ้งครับ โอ้ยกระดอกกระเดือ โอ้ย หลังนี้เป็นกอบเป็นกำอีกแล้วครับโอ้สุดยอดครับสุดยอด คักขนาดครับหลังนี้ โอ้ย งามครับ งามคักงามแน่ครับพุ่นนะ โอ้ย ปลากระโตงามครับ กุ้งกับธรรมดาครับพุ่นนะ ฟังเสียงครับ สวดโอ้โห โอ้โหนะเต้นดงเด้งดงเด้งเลยครับพี่น้องเลย อ่าตัวหมันครับหมัน มุงไม้ครับ อืม พ่นนะ โอ้ยขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะครับ พ่นนะ งามครับ ขาวใสๆ พ่นนะ โอ้ย แจ่มครับแจ่มเลย พุ่นแล้วครับ มุงเลียงไล่ไปตามคางไอ้น้องนั่นแหละครับพี่น้อง จนไปถึงพุ่นละท้ายรถพุ่นละครับ อ่าเมืองหลังต่อไปครับ สวดอุ้ย งามคักงามแน่ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ คนนะ เพื่อนนะครับ อืม ปลาขาวกับมาหอยกับมีครับ โอ้ขาวโบะครับขาวโบะ อ้าวปลาเข้ามาอีกแล้วโอ้โห โอ้มุงไม่หมานดีครับปลาเข้ามาซีโตครับพี่น้อง โอ้โห ไปนะ เต้นดงเด้งดงเด้งนะครับ กุ้งกับว่าธรรมดาครับหลังนี้ โอ้ ปวดแล้วครับ อือหือ แต่แปลกมุงไม้มันได้ขาดเนาะพี่น้อง มุงรอบนี้บ่ค่อยดีบันไดครับ มีห้อยขาดนะ โอ้ ขาดนี่ครับ ไป ซ่อมแล้วละ มาหอดผมก็เอามาใส่เลยเนาะ นี่ครับ พอได้อยู่ครับ ชมหลังต่อไปครับ สวด เอออันนี้เป็นมุงเก่าแล้วครับบ้านนี้ มุงไม้ผ่านไปแล้ว หลังนี้เป็นมุงเก่าครับ สังเกตได้ไงคือมันมีห้อยขาดอยู่ก้นมุงนะครับมุงเก่า แต่กับเข่าหลายอยู่ครับ ปลาน้อยกับมี มาหลายอยู่ครับกุ้งกับหลาย อ่า นี่ครับ ผลงาน ได้อยู่ได้หลายอยู่ครับ ดูกันหลังต่อไปเลยครับ สวด โอ้ย หลังนี้ก็คนนะครับ โอ้ เต็มมุงเลยครับเต็มก้นมุงอยู่ อืม โอ้โหนะ อ๋อ เดี๋ยวครับ มันหมานครับมันหมาน เป็นกอบเป็นกำครับพี่น้อง นะ เบื้องหลังต่อไปครับ สวดป๊าด บ่ผิดหวังครับพี่น้องบ่ผิดหวังเลย โอ้ อือหือ เต็มก้นมุงครับ โอ้โห นะ บ่ธรรมดาครับ กระดอกกระเดือครับผม สวดโอ้ แจ๋วอยู่ครับนี่ คุณนะครับ โอ้ งามครับงามงาม โอ้แตกโคกโคก โคกโคกโคก นะ อืม ติดหลายอยู่ครับนี่หลังนี่เขาทายอยู่ อืมปลากระโดดดองดองอ้าวมีหอดอีปูป่ะนี่ โอ้ หลังนี้มีปูนะครับ ปูไตปูไตครับปูไต กุ้งหอยปูปลามาเพียบครับหลังนี้ อืม โอ้เพียบเลย ปูกับมาครับอีปู ไทยดองแดงดองแดงอยู่ครับ โอ้ยเงียก็ยังหอมเมื่อเก่าพี่น้องเลยหอมเลยปูนาคาเก ไทยงอมแงมงอมแงมนี่ครับ อืม สวยหรูครับ สวย โอ้ เดี๋ยวล่างแค่น้อยกันครับ อืม โอ้ได้อยู่ครับนี่ งามอยู่ครับ อืม พอได้อยู่ครับพี่น้อง ติดพื้นนะครับ จับเต็มพื้นมุงเลย โอ้ หมดแล้วครับ กระดอกกระเดือ ฟังเสียงครับฟังเสียง โอ้ คุณนะครับ อืม งามคักงามแน่ครับพี่น้องเลย โอ้ มุงขาดครับ <laughs> โอ้ยเนาะมุงขาดมุงขาดไป อืม โอ้โคตรขี้ลายนะครับนี่ ฮะ ไปเบิ่งผลงานร่วมกันครับ ครับผม นี่คือผลงานของเสาเมื่อนี้ครับ มุงทั้งหมดสิบเจ็ดหลังครับพี่น้อง เยี่ที่ใส่กะห้ำร่วมกับหัวอาหารลูกปลาดุกครับเฮ็ดแล้วใหม่ๆเอามาใส่เลยครับ ผลงานกะเห็นเห็นเห็นนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเทใส่กระมังร่วมครับ มาเบิ่งน้ำกันเลยครับผม หลังที่สองครับ โอ้กระดอกกระเดือครับ ขนาดมุงมันขาดเลยครับในมุงไม้จะไปแต่งอยู่ โอ้หลังที่สามนะครับบางนี้ ครับขนาดครับนี่ ดูแล้วครับ ปลาเพียบเลย เอ้ย กระเดือ เทมุงไม้ให้เบิ่งก่อนนะครับ นะ โอ้โห เป็นกอบเป็นกำครับพี่น้อง ขนาด นะครับ อืม บ่ผิดหวังครับไม้นี่ ไม้นี่บ่ผิดหวังเลย มีไม้เดียวนะครับรอบบึงกุยสะดืออีสานที่มีกุ้ง ไม้อื่นน้องอื่นบ่เห็นมีครับ นี่มุงไม้ครับ มุงไม้ เจ็ดหลัง โอ้ล่ะ สุดยอดเลยครับ มุงเก่าครับพี่น้อง มุงเก่ากับบ่น้อยหนาหรอกครับ คนนะโอ้ ปลาตัวนี้หลังมันติดครับ หลังมันติดมุ้งนะ บ่ยอมออกเลย นะครับ หลังติดมุ้ง หอยต้องแต่งต้องแต่งอย่างนี้ บ่ยอมออกครับ ปลดออก ดึงออก ส่วนนะโอ้กระโดด น้ำก็เริ่มลดลงเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องเอ้ย ข้าเจ้าสูบน้ำคือเก่าละสูบน้ำไปใส่ หน้าครับหน้าเขาหน้าปังเพิ่น ลดลงเรื่อยๆลอยหลอลงเรื่อยๆครับ ขออย่างเดียวอย่ามันแห้งแล้วกัน หลังนี้ก็พอได้อยู่ครับนี่จังเสีย เออ หลังใดแน่บ่ได้แน่นะครับ หลังที่บ่ได้ก็บ่แน่ปลาใหญ่เขาไปกินนะครับพี่น้อง เขาไปกินซะหล่อนเลยล่ะคิดว่า เบื้องหลังนี่วะนะ สิไหม โอ้คักขนาดครับ อืมอย่างนี้ก็บ่ปานใดครับ น้องนี่ปลานิ่นหลายครับเนี่ย ปลานิ่นอาจจะเขาไปกินมุ้ง <laughs> ปลานิ่นอาจจะเขามุ้งครับไม่ไปกินมุ้งปลานิ่นอาจจะเขาไปในมุ้ง ไปกินกุ้งในมุ้งนะครับ หลังใดแน่บ่ได้แน่ ปลาขาวสอยปลาหน่อยปลาขาวหน้าก็หลายครับปลาพวกตระกูลปลาขาวตัวนี้น้อยครับนี่ นี่สิ ปลา เขาไปกินกุ้งในมุ้งครับ อ้าวหลังสุดท้ายครับพี่น้อง มีความหมานเยอะครับผมนะ เออ ผลละครับ เยอะคักขนาดครับพี่น้อง โอ้โห หลายครับหลายแน่ครับ พี่น้องเอ้ย ขึ้นไหม โอ้ยเป็นกอบเป็นกำครับเป็นกอบเป็นกำพอนะ อือ ถ้าถือใจคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อบ่พลาดโอกาสคลิปต่อไปครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ครับ สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนครับ ขอบคุณหลายๆครับทุกท่านที่เข้ามารับชมท่านใดที่ยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามเลยเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีครับ มีความหมานครับผม